สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ
Duo Core
ตอนพิเศษเรื่อง
Android Week
Android นะครับ สัปดาห์นี้มีของเล่น น่ารักนะ มันคันมะเนี่ย คุณใส่เสื้อเจ้าหนึ่งแล้วก็ใช้
อืม ก็นิดหน่อยครับ
เจ้าหนึ่ง
รู้สึกคัน
ขึ้นเกลือ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาพูดกันเรื่อง Android ค่อนข้างเยอะนะครับ
เอาเหรอไม่ใช่ iPhone เหรอ
มีการจัดงานไม่ใช่
เอาเห็นเห็น เขาเขาอุตส่าห์ออก
ไอไอ iPhone iPhone ที่แจกถุงยางอะนะ
เห็นเขาอุตส่าห์ออกมาประกาศแจกคอมเปอร์กับถุงยางให้
ไม่ใช่ ก็หลังจากนั้นก็เฉลิมฉลองว่าสตีฟจ็อบบอกว่า iPhone มันไม่ perfect ใช่ป่ะเขาจะจัดงาน
อ๋อแล้วก็
Android ก็มันมีสองงาน งานแรกชื่อ
อืม Android Talk
Android Talk จะเลย Blognone แล้วเราก็ไปช่วยจัดหน่อยนึงใช่ไหมไปช่วยตรงไหน
บอกนอน อืม เรา
ไปช่วยถ่ายวิดีโอให้
ไปช่วยป่วน
เออไปป่วนป่วนเขาอะไรเงี้ยในฐานะเจ้าของสถานที่ร่วม
ไปป่วนป่วน อืม
ประมาณนั้น
กับอีกงานหนึ่งจัดที่ทองหล่อ สิบเอ็ด
จากร้านจากร้านจามจุรี
ชื่องาน ร้านจามจุรี
ชื่อดรอย
รอยแซน
ดอยซังแอนดรอยเนียนอะไรสักอย่างประมาณนั้นก็งานแรกเป็นงานเกี่ยวกับ
อ่า อืม เป็นงาน close event คล้ายๆมาเสวนา
อ่ะกลุ่มเป็นเป็น interest group เรียกว่ากลุ่ม
จะนี้เป็นเขาเรียกอะไร developer แบบ hardcore
อะไรประมาณ นั้น
hardcore developer มารวมตัวกันเพื่อพูดคุย
จ้ะ อะไรประมาณ
ว่าอนาคตของ Android จะเป็นยังไง
มี มี vendor มาด้วยมีอะไรอย่างงี้ก็ไปดูคลิป
มี vendor มาด้วย ไปดูคลิป
ไปดูไปดูคลิปก่อนดีกว่าอ่ะ
ใช่
ครับ
ดูกันเลย
ทีนี้ก็งานวันนี้ก็จัดในนามของ Blognone นะครับ ร่วมกับ duocore นะฮะก็กล้องก็รับการสนับสนุนโดย duocore นะครับนี่ก็เป้าหมายของงานวันนี้นะฮะก็จริงๆผมตั้งใจว่าจะจัดเพื่อรวม community ของคือเอา head ของ community Android ในเมืองไทยก็เนื่องจากว่าวันนี้มี vendor มาด้วยเนี่ยก็เลยเราก็เลยมีจุดหมายนอกมาว่าถ้า vendor เนี่ยอยากรับฟังความเห็นของคนที่เป็น enthusiast นะฮะก็ก็ก็มาเก็บข้อมูลไปตามสะดวกจะไปใช้ห้องข้างหลังปิดเงียบก็ได้นะครับถ้ามีข้างหลังอีกห้องนึงมีแอร์ให้ด้วย แบบหรือว่าถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีเรื่องจะแจ้งให้ vendor ว่าเอออยากได้อย่างงู้นอย่างนี้ก็ตามสะดวกนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะฮะแล้วก็ ซีรีส์การจัดงานลักษณะนี้เดี๋ยวก็คงจะมีอีกเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าคงจะเปลี่ยนหัวข้อไปเรื่อยๆนะครับก็คือเพราะว่าเนื่องจากว่า Blognone เนี่ยไม่ได้มีเรื่องที่สนใจเป็นเฉพาะทางนะครับ ดังนั้นก็คงจะเปลี่ยนเรื่องหัวข้อวนๆไปเรื่อยๆนะอนาคตอาจจะเป็นระบบปฏิบัติการมือถืออื่นๆ หรือว่าซอฟต์แวร์อื่นๆก็ได้นะครับ ก็เขาบอกว่าเขาจะบอกว่าแนวโน้มของตลาดมือถือในปี สองพันสิบ เนี่ยมีอยู่แปดอันนะครับ ก็เนื่องจากว่าการอ่านเสียเวลาก็ผมพูดเลยนะครับ อันแรกนี่ก็จะพูดเรื่อง vertical integration นะครับ ก็คือ อ่าเรื่องนี้เนี่ยคนที่เรียนพวกเศรษฐศาสตร์หรือว่าธุรกิจก็น่าจะเข้าใจดีอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของบริษัทที่ทำ everything ในตัวเองนะฮะซึ่งบริษัทที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้ก็คือ Apple นะครับทำตั้งแต่ขายเพลงนะฮะไปจนถึงขายชิปนะครับใช่ไหมฮะก็คือ stack ก็จะคือยาวเป็น vertical integration นะครับมันจะมีรูปให้ดู อ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับ อ่าอันนี้เนี่ยก็คือเขาจะบอกว่าแนวโน้มของ อุตสาหกรรม ไอ ที โลกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่าง ส่วนที่เป็น horizontal นะฮะก็คือส่วนที่เป็นอ่ากระจาย part ให้ partner แต่ละฝ่ายทำกันไปเรื่อยนะฮะแล้วก็ part ที่เป็นเอ่อ vertical ครับก็คือตั้งแต่สมัยก่อนที่เป็นยุคอ่าหนึ่งเก้าแปดศูนย์ สมัย ไอ บี เอ็ม อะไรเงี้ยนะฮะจริง ไอ บี เอ็ม ก็ก่อนหน้านั้นนิดหน่อย ก็จะเป็นว่าอ่า ไอ บี เอ็ม บริษัทเดียวทำ everything ในโลกนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มมานะครับจากอ่า vertical นะครับมาแล้วก็ เริ่มมาที่เอาอันนี้ของธุรกิจ อ่า telecom อย่างเดียวนะฮะ ไอ ที อยู่สไลด์ถัดไปนะฮะหลังจากนั้นมาก็จะเริ่มมี การ outsource การแยกแบรนด์อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็พอปี สองพันสิบห้า เนี่ยมันเริ่มจะวกกลับมาที่ฝั่งนี้แล้ว คร่าวๆนะครับอันนี้คือเป็นเป็นกรอบวิเคราะห์ของทางบริษัทนี้ฮะ Vision Mobile นะ อันนี้เป็น อุตสาหกรรม handset เมื่อกี้เมื่อกี้คือโอเปอเรเตอร์นะฮะอันนี้คือ handset ก็คือเริ่มอยู่ตรงไหนวะ เริ่ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์กันนะครับก็มาเรื่อยๆนะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็จะเริ่มมี อะไรวะพวกการเปิด Open Source การอะไรพวกนี้นะครับคือจะเป็นใช้ horizontal นะฮะแล้วก็ พอวกกลับมาเนี่ยก็จะเริ่มมี iPhone มี Windows Phone Nokia ก็จะมาทำ โอ วี เองอะไรพวกนี้นะครับก็คือเริ่มกลับมาเป็น vertical อีกแล้วนะก็คือจะเห็นว่า Apple เนี่ยจะเป็น best in class ที่เป็นทำเรื่อง vertical integration นะก็จะเห็นว่า cycle มันจะล้อกันนะครับก็คือ handset เนี่ยมันจะนำอ่า operator อยู่นิดหนึ่งพูดไปแล้วตอนแรกก็ก็เดี๋ยวตั้งใจว่าจะจัดงานลักษณะนี้อีกสักเรื่อยๆนะก็คงเป็นหัวข้อเป็น interest ไปเรื่อยๆทีละครั้งแล้วก็ เพราะว่าผมคิดว่าภารกิจหนึ่งของ Blognone ก็คือ จะเป็น incubate ให้กับกลุ่มสนใจเฉพาะด้านไปเรื่อยๆนะครับก็คือคือสมมติว่าอย่างวันนี้ก็คือวง Android เนี่ยสนใจเรื่อง Android แล้วก็เชิญ ปาร์ตี้ที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็น vendor เป็น community เป็น developer เป็นอะไรก็ได้เนี่ยมาคุยกันแล้วก็โอเคคุณสนใจคนนู้นคนนี้ก็แลกเปลี่ยนกันไปอะไรเงี้ยนะฮะงานหน้าก็หาหัวข้ออื่นมาอีกแล้วก็ทำแบบเดียวกันไปเรื่อยๆนะครับก็คงเป็นซีรีส์ไปนะฮะแต่เพียงวันนี้ผมมาฟังวันนี้ผมก็รู้สึกว่าเออมันคนก็สนใจเยอะก็เริ่มมีไอเดียว่าอาจจะต้องจัดเป็น อะไรอะ mobile forum อะไรเงี้ยใหญ่ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกทีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ไปคิดที่หลังนะฮะก็ ไว้ว่ากัน
สวัสดีครับปองครับจักรพงศ์คงมาลัยครับผมมือถือ Android นะผมมองว่ามันเป็นมือถือที่ เป็น เหมือนกับเป็นทางเลือกใหม่นะครับเป็นทางเลือกใหม่ที่มีเสน่ห์แล้วก็มีแอปให้เราเลือกใช้มากมายหลายแบบนะครับต่อไปเนี่ยในในบ้านเราเราจะเห็นโทรศัพท์ที่เป็น อ่า Android ออกมามากขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ Galaxy S ตัวนี้ตัวเดียวแต่มันจะออกมาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ แอปแอปที่ถูกพัฒนาโดย developer ทั่วโลกเนี่ยก็จะออกมาทยอยมา ตอบรับตอบสนองความต้องการของเรามากขึ้นเรื่อยๆ และแอปทุกแบบเนี่ยก็จะตอบสนองทุกความต้องการของเรานะครับ ถ้าสมมุติว่า คุณเป็นผู้หญิงผมเคยจำได้ว่ามันมีแอปตัวหนึ่งที่ มีแม้กระทั่งคอยบอกว่า จะถึงวันนั้นของเดือนเมื่อไหร่ และจะต้องกินยาอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับ หรือว่าคุณผู้ชายที่ สนใจเรื่องรถก็มีแอปเรื่องรถ ใครที่สนใจเรื่องเงินมีแม้กระทั่งแอปที่ บอกว่า วันนี้คุณจะใช้เงินเท่านี้ควบคุม budget ได้ในแต่ละเดือนนะครับ คือแอปมันมีเป็นแสนตัวแบบนี้ ใครจะอดใจไหวนะครับ มันมีหลายแบบนะครับ อยากให้ลองดูครับ
ครับชื่อออฟครับอยู่บริษัท Crea ครับทำซอฟต์แวร์เกี่ยวกับมือถือครับอยากมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาซอฟต์แวร์บนมือถือนี่แหละครับที่ในงานนี้ก็เห็นเห็นเกี่ยวกับ Android แล้วก็เป็น Android มันเป็นแพลตฟอร์มนึงที่มันค่อนข้างจะ Open ก็เลยก็เลยอยากคุยกันดูว่ามีใครมีไอเดียอะไรยังไงบ้างครับจุดอย่างหนึ่งของ Android ก็คือตอนนี้ สำหรับ Developer แล้ว Document มันยัง เทียบกับแพลตฟอร์มคู่แข่งอย่างอย่าง iPhone แล้วเนี่ยคือ iPhone เขาทำเป็นวิดีโอสอนแล้วแหละอะไรแต่คือ Android เนี่ยที่ทำมาเนี่ยคือยังค่อนข้างน้อยแต่คงต้องรอ Google ก็คงจะทำชัวร์ๆอยู่แล้วคือสอนการเขียนสอนการอะไรเงี้ยคือ Android ยังมีน้อยมากอะมีมีจะเป็นเฉพาะทางจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อรัฐพลนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของใน อีกไปสิ้นปีนี้อุตสาหกรรมทางด้านโทรศัพท์มือถือ Android เนี่ย มันจะมี จุดเด่นยังไงที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือหนึ่งเลยเรื่องโทรศัพท์ที่มีดีไซน์เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างบางแบรนด์เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็สังเกตเห็นได้ว่าโทรศัพท์จะมีการดีไซน์มากขึ้นนะครับหน้าราคาที่ถูกลงนะฮะ สีสันโดนใจวัยรุ่นมากขึ้น โดยเฉพาะโดยโทรศัพท์เนี่ยก็อาจจะเน้นไปทั้งกลุ่ม mass มากขึ้น ราคาราคา หกเจ็ดพัน บาท เป็นพวก affordable price อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเมื่อมี consumer นะครับมาซื้อต้องการซื้อโทรศัพท์สินค้า เมื่อเจอแบรนด์ที่เขาชอบอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับโทรศัพท์ที่ฉลาดทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิม รวมทั้งคนที่คนที่เป็นผู้ขายสามารถที่จะแนะนำสินค้าได้ให้ตรงใจผู้บริโภคได้นั้นนะผมก็ว่าน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นกว่าเดิม
ครับอ่าสุกรีครับ เครื่อง Android เนี่ยมันสามารถจะอัปเกรด โอ เอส ได้ แล้วก็ บางคนก็คือไปซื้อช่วงที่มันมีรุ่นใหม่มาแล้ว แต่ว่ารุ่นนี้มันยัง เป็นรุ่นเก่าอยู่ เป็นช่วงแบบปลายๆช่วงชีวิตของมัน ราคามันจะถูก ทีนี้ บางเจ้าเนี่ยก็จะบอกว่ารุ่นนี้สามารถจะอัปเกรดได้ รออีกเดือนสองเดือนอะไรก็ว่าไป ถ้าพวกนี้ก็จะคุ้ม ซื้อมาปุ๊บรออีกเดือนสองเดือน ด้วยราคาที่มันแบบ เป็นปลายช่วงปลายชีวิตของมันลดลงมาจากราคาเปิดตัวหลายพันแล้วเนี่ย แล้วก็ได้อัปเกรดเป็นรุ่นใหม่ด้วย อ่า นี่อาจจะคุ้ม แล้วก็ถัดมาก็คือเป็นพวก ฟีเจอร์ของแพง อย่างพวก จี พี เอส เราต้องการไหม จี พี เอส ชีวิตเรา อยู่นอกบ้านเยอะไหม ถ้าแบบอยู่แต่ในตึกเนี่ย จี พี เอส ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าอยู่ในตึกแล้วมันใช้ไม่ได้ ก็จะต้องไปใช้พวก เอ่อ Cell site ของของของโอเปอเรเตอร์แทน ซึ่งมันทุกทุกยี่ห้อทำได้อยู่แล้ว ทุกรุ่นทำได้หมดเลย ถัดมาก็คือ แรม เราต้องการรันโปรแกรม หลายตัวพร้อมกันหรือเปล่า คือ ไม่คือไม่ใช่ว่าแรมเท่านี้ก็จะแบบมันเป็น multitask สามารถรันได้หมดอะไรอย่างนี้ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น ถ้าเราต้องการรันหลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกันเป็น background เนี่ย ก็ หาเครื่องที่มีแรมเยอะหน่อย เพื่อให้มันรันโปรแกรมพวกนี้เป็น background ได้โดยที่ความเร็วเครื่องไม่ตก ครับ ก็ประมาณนี้
ค่ะ อยากฝากบอกอะไรกับคนดูไหมคะ
ก็ สำหรับผู้ที่ กำลังจะ คิดเลือกมือถืออ่าผมแนะนำว่าให้ไป หาเพื่อนที่มีมือถือหลาย ๆ รุ่นอ่าคือหาเพื่อนหลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็ลองกด ลองใช้ แล้วก็ลองดูว่ามันมี สามารถจะ ตอบตอบสนองไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่า เราต้องการโปรแกรมประเภทนี้มีฟีเจอร์อย่างนี้ ก็ถามเพื่อนคนที่ใช้อยู่แล้ว แอบยืมใช้กดนิดนึงอะไรเงี้ยก็ได้ ก็จะได้ช่วยให้ตัดสินใจไม่พลาด เพราะว่าราคามันก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ถ้าซื้อมาแล้วขายเลยก็ก็ใช่ที่ครับ
ก็ นะครับภาพรวมงานก็จริงๆมันก็เป็นห้องเล็กๆใช่ไหม
อ่ะใช่เป็นห้อง เป็นออฟฟิศ
เป็นออฟฟิศออฟฟิศของของมาร์คบอกนัน
เป็นห้องออฟฟิศ เป็น multi เป็นใช้งาน multi อเนกประสงค์
อะไรประมาณนั้นก็มาร์คก็บรรยายเกี่ยวกับเรื่อง
อ่ามาได้เรื่องอนาคตของตลาด
Android
mobile phone แล้วก็ Android ว่าจะ ไปอยู่ยังไงจะเข้าไป
อ่าใช่
กิน Market Share เท่าไหร่อะไรประมาณนี้
ก็มีสไลด์ให้ดูมี พี ดีเอฟ
อืม
ให้อ่านก็เป็นเรียกว่าเป็นข้อมูลเรื่องการ
อ่าไปโหลดมาได้
research แต่ว่าไม่ใช่ตลาดประเทศไทยนะเป็นตลาด
เห็นหลายคนสนใจนะ research ตัวนี้หลายคนสนใจว่า
ทั้งโลก
อ่าต่อไปอย่างถ้าเกิดเป็น developer ก็จะสนใจว่าอนาคตเขาจะควรจะอยู่แพลตฟอร์มไหน หรือ
อ่า
พัฒนาอะไรต่อไป
อ่า
ส่วนพวกผู้ผลิตก็จะสนใจว่า developer ต้องการอะไร
อ่า
จะทำไงให้ developer มาผลิตแอปให้ตัวเองได้อะไรอย่างนี้
เข้าใจได้ว่าเพราะว่าโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันเนี่ยต้องการคือต้องพึ่งโปรแกรมคือแอปพลิเคชันในนั้นเยอะมันมันก็เหมือนกับจะกลายเป็นเหมือนระบบปฏิบัติการปกติละ
ใช่ ใช่ ใช่
ว่าอย่างเป็น Mac โอ เอส หรือว่าเป็น iPhone เอ้ยหรือว่าเป็น Windows
Windows
มันต้องมีแอปพลิเคชันที่อยู่บนนั้นที่ที่ทำงานได้
ที่ที่สำคัญที่อืม
Android ก็ มาเป็นหนึ่งอันเห็นเขาบอกว่า Android ใช้ใช้เวลาในการเรียนรู้ในการพัฒนาโปรแกรมบน Android ต่ำที่สุด
ตามที่สุดเพราะว่าเป็นภาษาที่คุ้นเคยอยู่แล้ว
ภาษาไทย
ไม่ใช่เป็นภาษาที่อะไรนะเขาเรียก
จ Java ป่ะเออใช้ใช้ Java อะไรประมาณนั้นเพราะว่าอย่าง
จะว่าจะว่าพัฒนามาจากจะว่า อืม
Windows หรือ Symbian เนี่ยก็มีแพลตฟอร์มของตัวเองซึ่ง
ก็ หลายคนบอกว่า Symbian นี่คือเป็นช่วงเวลาอันโหดร้ายที่จะเรียนรู้แต่ถ้ากลายเป็น Symbian แล้วแล้วมาพัฒนา Android เนี่ยก็จะคิดว่า
ก็มีนี่คุณคุณณัฐชัยของบริษัท
อ่าคุณได้ใช่
คี เอ
คือเอบอกว่า
สบาย
สบายเลย
เพราะปกติเขียนโปรแกรมอยู่บน
อืม
Android
ใช่
เอ้ยเขียนอยู่บน
ยังอยู่ Symbian Symbian
Symbian พอมา Android ปุ๊บสบายมาก
สบายมาก
ประมาณนั้นก็นั่นคือภาพรวมงานแรก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเรื่องการพูดเรื่องซีเรียส
อ่าใช่เป็นจะเป็นงานแนวเครียด
แต่ แต่มันมีประโยชน์ไง เพราะว่าทุกคนรู้ว่าตัวเองได้อะไรกลับไป
เสวนา อืม
ที่ที่ที่เป็นความรู้นะ
ใช่
เออแต่อีกงานหนึ่งเนี่ยเราก็ได้อะไรกลับไปเหมือนกัน <laughs> ได้เอีย
แล้วได้ตัวนี้กลับมาเย้
ได้ได้ลิงก์กลับมานะครับก็อีกงานหนึ่งเป็น
อืม
Androidian
Androidian ก็คือ
โดยบอกเอ้ย
โดยบอย Android แซง
ดอยซัง
อืม
ประมาณนั้นโดยหนูเนย
อยู่เลย
หนูเนยและเพื่อนพ้อง
เลยบอกก็เป็นเว็บเอ่อกลุ่มผู้ใช้
ใช่ป่ะ
Android ก็
จ้ะในระดับในระดับผู้บริโภค
มี ระดับผู้บริโภคจนถึง dev
power user นิดนึงใช่ไหมมี
อืมประมาณนั้น
dev บ้างเล็กน้อย
อืมก็ในงานก็จะ ค่อนข้างต่างจากงานแรกเยอะ เพราะว่างานนี้จะเป็นพูดเรื่องที่แบบเข้าใจง่ายๆ
ที่ อ่า
เช่น Android ใหม่จะมีอะไรมั่งเกิดอะไรขึ้นใช้อะไรได้
อ่า เมื่อไหร่จะเป็น Froyo
อะไรอย่างนี้
เมื่อไหร่จะอัพเป็นเฟิร์มแวร์ สองจุดหนึ่ง
อืมแล้วก็มาพูดเรื่องแอปพลิเคชันบน
อะไรประมาณนี้
Android ที่น่าสนใจ แอปไหนใช้ประโยชน์มาโชว์แอปกัน
อ่า แต่ก็ดีนะเอา vendor แต่ละเจ้ามาโฆษณาแข่งกัน
โฆษณาแข่งกัน
อันนี้ของฉันดีอย่างงู้นอย่างนี้
อืม อ่า ก็เป็นช่วงเวลาพิเศษ เพราะว่าเป็นผู้สนับสนุนงานด้วย
ใช่ เออ
อะไรอย่างนี้ก็ต้องให้ช่วงเวลา
งานนี้ก็ผู้สนับสนุนเยอะคนมาก็เยอะเห็นมาเป็นร้อย
ใช่ อืม
ร้อยห้าสิบร้อย
ร้อยฮะร้อยแปดสิบคน
ร้อยแปดสิบคนใช่ป่ะจัดงานด้านหน้าก็ก็ก็ดีนะคือตอนแรกผมคิดว่าผู้ใช้
ร้อยแปดสิบคนได้ อืม
Android เนี่ยน่าจะมีแต่ผู้ชายแต่จริงๆว่าไปแล้ว
อืมผู้หญิงเยอะนะ
ผู้หญิงก็เยอะนะ
ผู้หญิงเยอะ ผู้หญิงเยอะ
เออเพราะเพราะว่าหลายคนบอกว่า Android ใช้ยากใช่ไหมจาก
อืมใช่
จากงานบอกนัน
เขาบอกว่ายุไม่
ที่บอก Android Talk บอกว่า Android ใช้ยาก
มัน มันไม่ได้ ผมว่าการใช้ยากของเขาคือ user experience มันใช้เวลานาน
นิดนึง
อืม กว่าจะเรียนรู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงเนี่ย มันใช้เวลานาน
เออแต่มันไม่เหมือนกับ iPhone ไง iPhone มันหยิบมาปุ๊บเหมือนก็แบบนี่ทำเพื่อเรา
ใช่ ไม่หรอก มัน มันไม่มี
มันมันง่ายเกิน
มันมันไม่มีอะไรให้เลือก เพราะมันมีอยู่ปุ่มเดียวกับหน้าจอแล้ว มันไม่ต้องเลือก ไม่ต้องคิดมาก
อะไรประมาณนั้น
Android มามีมาสี่ปุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็มีมีของให้เล่นค่อนข้างเยอะในงานใช่ไหม
อ่าไม่มีไอ้เจ้านี้เล่น
ก็ ไปดูคลิป
ไปดูคลิปดีกว่า
ไปดูคลิปก็ไปถ่ายมาสองงาน
อ่า ครับ
ผมก็ชื่อเนยนะครับเออสิทธิพลพันวิไลแต่ว่าในเน็ตเนี่ยเรียกว่าหนูเนยกันครับผมครับก็คือตอนนี้เรามี community อยู่เอ่อเว็บหนึ่งชื่อว่า Droidsans นะฮะก็คือเป็น community Android ที่น่าจะใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยละเราก็เลยเออเนี่ยอยู่คุยกันในเว็บมาเป็นปีละก็ไม่ค่อยได้เจอตัวจริงกันก็เลยโอเค มานัดจัด meeting กันทีหนึ่งก็เลยเป็น meeting ครั้งที่ สอง ครั้งนี้ครับผม Android เนี่ยจริงๆก็คือระบบปฏิบัติการแบบหนึ่งที่เอ่อ Google สร้างขึ้นมานะฮะ เอ่อสร้างขึ้นมาเพื่อ จุดประสงค์คืออยากจะ open ให้ทุกค่ายสามารถเอาไปใช้ได้นะฮะก็ค่อยๆเติบโตมาแต่ Android หนึ่งจุดศูนย์ จนถึงตอนนี้ Android สองจุดสอง และอนาคตกำลังจะเป็น สามจุดศูนย์ ซึ่งการเติบโตของมันเนี่ยเร็วมากจนทุก โอ เอส อื่นเนี่ยกำลังกลัวกันอยู่
เอ่อข้างหลังข้างหลังผู้หญิงข้างหลังใส่แว่นผู้หญิงข้างหลังใส่แว่น
สี่หกค่ะ
สี่สิบหกมากไปครับ
ไม่ให้เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้วโอ้ยลบพี่เสื้อแดงคนนี้ครับผม สี่สิบสองครับผม
มากไป อุ้ย
มากไปอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อีกหนึ่งคนเอามือลงก่อน
เดี๋ยว
นับหนึ่งสองสามนะ
นับหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองเดี๋ยวถึงอะไรนะถึงอะไรนะ
สองสาม หนึ่งสองจุดหนึ่ง
หนึ่งถึงสาม
ขออีกทีนะ น็อตสายตาเริ่มฝ้าฟางอ่ะหนึ่งสอง
มุกต่อยใช้ได้อยู่แล้ว
สาม พี่ผู้หญิงเสื้อขาวอะครับผมข้างหลังด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
โอ้โห โอ
ไม่ใช่พี่เอ้ยไม่ใช่ผู้ชายผู้ชายผู้ชายเสื้อขาวลุกลุก
้ย น่าไปขาวตรงไหนแล้วน่ะ
ลุกจ้ะ ไม่ใช่ขาวเหรอ ไม่ไหวแล้วนะเอาใหม่ หนึ่งสองสาม พี่ผู้หญิงคนนี้ครับผม
จนได้จนได้
ผมต้องอยู่เวทีครับผมอยู่เวที
จนได้ใครถือไมค์คนนั้นนะคนนั้นชนะเออ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะคนนี้เลยครับ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะคะเลข สี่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 สิบเอ็ดอะไรคะ ไม่ก็เมื่อกี้มันมี
เมื่อกี้ถามว่าอะไรอยู่ระหว่างสี่สิบกับสี่สิบสองครับ
สี่สิบสองมากไปสี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดค่ะ
โอเคครับก็ไปเลยครับคนสุดท้าย
คุณเดินไม่บอกเขาไม่ลงสี่สิบเอ็ดสี่สิบสี่สิบสี่สิบสอง
ก็มาถึงขนาดนี้แล้วโอเคตอนนี้ก็หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่สิบเอ็ดนะครับ
อ่ะของตาครับผม บนเคาน์เตอร์ผม
ชื่อนิชชี่มีนะคะ at นิชชี่มีใน Twitter ค่ะ วันนี้เป็นหนึ่งใน user ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ ตอนนี้ชอบที่ชอบไปโหลดมากที่สุดก็คือพวกไลฟ์สไตล์ใน Market ของ Android นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น New Daily แล้วก็การอัปเดตแฟชั่นใหม่ๆเนี่ยจะใช้พวกนี้เยอะมากเลย แล้วก็พวก อัปเดตข่าวสารต่างๆ เรื่องแฟชั่น หรือว่าการจดโน้ตไดอารี่อะไรพวกนี้ค่ะ อยากให้แบบมีการพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาเยอะๆ ให้เหมาะสมกับชีวิตของคนไทยมากขึ้น เพราะว่าส่วนมากแอปพลิเคชันส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งบางคนที่เป็น end user เนี่ยอาจจะอ่านอ่านได้เข้าถึงได้ไม่เยอะ อยากให้แบบว่ามีภาษาไทยเข้ามาเพื่อ support คนไทย ใช่ ก็อยากให้ลองใช้ดูอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ใหม่เข้าถึงง่าย แล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา คือมันอาจจะราคาถูกด้วยเข้าถึงง่ายด้วย แล้วก็เล่นสนุกด้วย ยู ไอ สวย ก็ลองดูอะค่ะ
ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ จากรายการแบร์ไตไฮเทคครับ ก็จริงๆ Android เป็นระบบปฏิบัติการบนมือถือที่มีอนาคตนะครับ และคาดว่ามันไม่น่าอยู่แค่บนมือถือด้วย มันอาจจะไปอยู่บนแท็บเล็ต มันอาจจะไปอยู่บน device อื่น ๆ ที่มันจะมาแทนความเป็น desktop พี ซี ตอบโจทย์ความเป็น mobility อะไรประมาณนี้นะครับ จริง ๆ ที่เริ่มสนใจครั้งแรกก็คือ หนึ่ง ยักษ์ใหญ่ Google ทำและ Google ก็เป็นคนที่ชอบทะลึ่งแจกฟรีตลอดใช่ไหมครับ ผู้ผลิตสามารถเอาไปใช้ได้นะฮะ ซึ่งตอนแรกก็คาดหวังว่าราคามันจะไม่แรงมาก แต่หลังๆ ตั้งแต่แรกจนมาถึงประมาณนี้ราคาหลาย ๆ รุ่นที่เป็น interbrand เนี่ยก็ยังยังยังหนักหน่วงอยู่ แต่ดีตรงที่ว่าฮาร์ดแวร์มันดีนะครับ นี่ผมก็เลยคิดว่า ถ้าวันหนึ่ง Android ไปต่อน่าสักประมาณปีหน้านะครับ น่าจะมีความ น่าจะมีคอนเทนต์หรือว่ามีมีแอปพลิเคชันที่มันเป็น killer app จริง ๆ เกิดขึ้น อย่างเช่นตอนนี้ฟังก์ชันบน สองจุดสอง ไอตัว Froyo เนี่ยมันก็มี Mobile เอ พี ใช่ไหมครับ Mobile เอ พี ก็จำลองตัวเองให้กลายเป็นเหมือน Hotspot เป็น Wi-Fi ทำให้อุปกรณ์อื่น ๆ ที่เชื่อมต่อ Wi-Fi มาดึงเอา Data จากซิม สามจี ที่เราใส่ไว้ในเครื่องเรา ซึ่งอันนี้ผมว่าอันนี้ตอบโจทย์
ค่ะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเออจะเห็น
ครับ
อยากให้มันอยากให้ Android พัฒนาไปในทางไหน
ครับ โดยทางพัฒนา Android เนี่ยผมก็ ผมก็คิดว่า Google เขาก็คิดถูกต้องแล้วเรื่องแจกฟรี แล้วก็เปิดโอกาสให้ Developer สามารถทำได้แล้วก็ add โปรแกรมเข้าไปอยู่ใน Market ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเป็นฝั่ง Apple เนี่ยต้องใช้เวลา สิบสี่ วัน Verify แต่ก็เข้าใจแหละ Apple มันเป็นตลาดใหญ่มาก ซึ่งคนก็ถมโปรแกรมให้เขาตรวจทุกวันนะทุกทุกชั่วโมงนี่มีคนอัพโปรแกรมใหม่ๆเข้าไป แต่อย่าง Android เนี่ยมันปรากฏตัวโปรแกรมเลย สิ่งที่อยากจะเสริมทาง Google ก็คือว่าถ้า Google มีตัวกรองตัวแอป หรือมีขั้นตอนในการกรองเหมือน Apple ทำแต่อาจจะเร็วกว่าเนี่ยมันจะช่วยทำให้มันไม่มีขยะอยู่บน Market ตอนนี้มันมีขยะอยู่บน Market เยอะเนื่องจากอัพปุ๊บเห็นเลย ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเอาโปรแกรมตัวเองเข้าไปวางขายใช่ไหมครับ กับ สอง ก็คือระบบ Check Out ซึ่ง Apple อาจจะสร้าง Apple ไอ ดี หรือ iTunes Account เนี่ยจากการที่บังคับให้เราใส่เลขบัตรเครดิต สิบหก หลักตั้งแต่แรก แต่ Google สร้าง Account จากอีเมล พวก Gmail พวกอะไรต่างๆ มันก็เลยทำให้การเก็บเงินทำได้ไม่ทันท่วงที ณ วันนี้ Market ไทยก็ยังไม่สามารถโหลดโปรแกรมประเภทเสียเงินได้ใช่ไหมยังต้องโหลดเฉพาะโปรแกรมฟรีเท่านั้น ซึ่งคุณภาพอาจจะไม่เท่าโปรแกรมเสียเงินหลาย ๆ ตัวที่เขาทำขายอยู่แนะนำหลาย ๆ คนที่อยากจะเริ่ม Android นะครับ Android เนี่ยมันมีหลายราคา เนื่องจากว่าผู้ผลิต มีความหลากหลาย ซึ่งอาจจะแตกต่างจาก Apple ที่ ตัวกูของกูใช่ไหมคือทำแอปไอ้ทำ โอ เอส ตัวเองแล้วก็เฉพาะเครื่องตัวเองเท่านั้นนะครับงั้นถ้าจะเริ่ม Android ผมก็แนะนำว่าควรจะเริ่มจาก รุ่นที่เป็นราคาถูกที่สุดนะครับ อย่างเช่น เอ แปดแปด Android สามจี นะครับ Welcome นะครับโอ้นะครับ เข้าใจคนไทยมากกว่านะเป็น สองจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ โอ้นะขายของขายของ ก็จริงๆชอบอ จุดนี้แหละของของความเป็น House Brand นะครับ อย่าง Welcome อย่าง iMobile ก็มี สอง ยี่ห้อนะตอนนี้ที่เห็น ก็สามารถที่จะติดตั้ง Android ลงไปได้ แล้วสมาร์ทโฟนเนี่ยมันเป็นอนาคตของโลกแน่นอน แต่นี่มันจะเป็น Android หรือไม่ หรือมันจะมีสัดส่วนมากขนาดกินตลาดมากหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องรอลุ้นว่า Windows Phone เจ็ด ที่ออกปลายปีนี้เนี่ย มันจะพังงาดกลับมาไหม แต่ถ้า Windows Phone เจ็ด ยังช้าอยู่นะครับ ยังไม่เหมือน Android หรือไม่เหมือน iPhone ที่ ผมทำงี้ให้ดูแล้วกันเนี่ยฮะ คือเราอยากจะกดเดี๋ยวนะเราอยากจะเราอยากจะถูลู่ถูกังมันเราทำได้อะเห็นไหม เรากดมันเราจะขยี้มันขนาดไหนมันก็ตอบตอบสนองได้ เนื่องจากมันมีความเสถียรพอเนี่ยนะครับ ถ้า Windows Phone เจ็ด เสถียรได้แบบนี้ Android ก็อาจจะแจ้งเกิดยากหน่อย อ่าแต่งานวันนี้นะครับก็คงชี้ให้เราเห็นจากความคึกคักของตลาด hardcore แล้วนะครับ ตลาดที่เป็น คนที่ใช้กันแบบ techno geek คนใช้ ไอ ที เยอะๆเนี่ยนะครับ ตอบรับ Android กันเยอะมาก ก็ต้องรอดูต่อไปนะว่า Windows Phone เจ็ด ที่ออกไปปีดีพอไหมนะครับ หรือ iPhone สี่ ที่ว่ามีปัญหาเขาจะแก้ปัญหาและทำได้กลับมาอย่างภาคภูมิหรือเปล่า เพราะตอนนี้ล่าสุดแจก bumper แล้วนะครับ เสียหน้านิดหน่อยแต่ก็คิดว่าคงจะเรียกศรัทธากลับคืนมาได้บ้าง
อ่ะกลับมา จากการดูคลิป เป็นคุณไปงานแล้วรู้สึกไงบ้าง
ผมรู้สึกว่า สนุกนะเพราะว่า
สนุกสิ
สนุกสิได้ของกลับบ้าน <laughs> ไม่ไม่หรอกเพราะว่ารู้สึกว่าเขา อะไรแบรนด์ค่อนข้างจริงจังอ่ะ Android ที่แบรนด์ผู้ผลิตมือถืออ่ะ vendor ที่ผลิตมือถือเขาค่อนข้าง
เหมือนกับไม่ได้ทดไม่ไม่ใช่เป็น
จริงจังอ่ะ Android
product ทดลองไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์เอามาแค่ลองตลาดใช่ไหมกะว่าเราต้องช่วยกัน
อืม ใช่ ใช่แล้วก็ในงานก็มีให้เครื่องให้จับจริงให้ลองจริงทุกคนไปลองเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมส่วนนอกนั้นก็หลายคนค่อนข้างแชร์ประสบการณ์การใช้ Android ได้เยอะ
อ่าใช่
อืม
ก็ตอนนั้นก็มี เอฟ เอ คิว เยอะว่าผู้ใช้ซื้อโทรศัพท์ไปปั๊บใช้ไม่เป็นใช้นู่นใช้นี่ไม่เป็นก็เจอผู้ผลิตเจอ
ใช่ อืม
marketing เจอคนที่มาตอบคำถามใน
ใช่
Android ได้มากขึ้นคือผมเข้าใจว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวคนคงจะ เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นหลังจากได้รับการรับรู้แล้วผมว่าเชื่อว่าคนส่วนใหญ่คงรู้แล้วแหละว่ามันจะมีระบบปฏิบัติการมือถืออันใหม่ที่เรียกว่า Android หน้าตาเป็นยังไงไม่รู้มือถือเป็นยังไงยังไม่รู้ตอนหลังจะเริ่มรู้ละจะเริ่มคิดว่าเอ้ยมันมีคนใช้มันมี
ที่เป็น
อะไรให้ใช้มากขึ้น
อืม
นะคุณหวังว่า อีกสักหกเดือนมันจะเป็นยังไงสิ้นปีสิ้นปี ตลาด Android
ผมว่ามันน่าจะเติบโตขึ้นนะเพราะว่าตอนเนี้ยเอ่ออะไรอะ market แอป App Market ของของ Android เนี่ยเติบโตค่อนข้างไว
Market Share อ๋อ มี มีหนึ่งแสน
มีหนึ่งแสน
ในขณะที่ iPhone ขึ้นไปสองแสนสามแสนละ
อ่ะแต่ว่าแต่ว่าเมื่อเทียบกับช่วงระยะเวลา Android มาเร็วกว่าเยอะเลยซึ่งซึ่งมาแรงมาก
อ่ะเร็วกว่า เร็วกว่า
ถ้า Android ได้สามารถปรับ user experience ให้ให้มันสั้นลงนะ
เอ อ เออคุณได้จับแล้วนี่ได้ได้ลองเล่นเป็นเรื่องเป็นราวได้มือถือหลายตัวเป็นไงผู้ใช้
อืม อ่าใช่
iPhone ไปหลงหลงหลงอยู่ใน
ผมมอง
Android เสาร์อาทิตย์หนึ่ง
ผมผมมองว่าเอ่อการใช้ Android มันยังต้องใช้เวลาเรียนรู้เยอะ แต่ผมว่าผู้พัฒนา Android มันเขาเรียกอะไรใช้เวลาสั้นมากที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ อนาคตเท่าๆกัน
จะแซงไหม
จะแซงแน่นอน
แซง iPhone ด้วย
ใช่ เพราะว่าความเขาเรียกอะไรนะ ความคล่องตัวในการพัฒนา Android มันง่ายกว่าเยอะเลย
คือหมายถึงว่ามันมันลงเป็นโทรศัพท์ถูกก็ได้ขึ้นไปเป็นโทรศัพท์แพงก็ได้เป็นโทรศัพท์
อืมใช่ใช่ อ่า
อ้วนก็ได้ อย่างเงี้ย
จากงานทั้งสองวันมีข่าวดีมาบอกว่าจะมี Android ราคาถูก มาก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 
หมายถึงว่าตอนนี้ Android ถูกมากๆในบ้านเราก็จะมาประมาณ
เกินห้าพันอ่ะ
เจ็ดเออหกพัน เจ็ดพัน แปดพัน จะมีถูกกว่านั้นอีก
จะมีถูกกว่านั้นอีก
แล้วก็จะมีไอ้อย่างที่ ใหญ่กว่ามือถือขึ้นมาแล้วลง
ใหญ่กว่ามือถือ
Android ด้วย
ใช่
เป็นคล้ายๆพวกอะไรนะ iPad iPad
เป็นเป็นแท็บเล็ตเป็นแท็บเล็ต
เป็นแท็บเล็ต
ซึ่งสามารถเล่น Facebook เกมได้อย่างสบายใจ
จริงเหรอ
อืม
มันมาเป็นโฟโย่
ก็มาเป็นโฟโย
โอ้สุดยอดเอ้ยล่าสุดเมื่อวานผมไปดูดูในไอ้พวกบรรดา
อืม
hack ROM อะ
อ๋อ
มาแล้วครับ Froyo for เอช ที ซี ไอ้ตัวที่เขายังไม่ให้บ้านเรายังไม่มี
อ๋อ
สองจุดหนึ่ง ให้อัพอะ
อันนะ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไปลองเล่นก็นั่นแหละคิดว่ายังไงตอนนี้ทุกคนคงรู้เรื่องเกี่ยวกับ Android มากขึ้นแล้วก็ถ้าใครอยากจะไปลองจับคิดว่าร้านมือถือของ น่าใกล้ๆบ้านน่าจะเริ่มลองมีให้เล่นแล้วถ้าอยากดูเทคโนโลยีใหม่ที่คิดว่ามือถือเก่ามันตอบโจทย์ไม่ได้
ลองมีให้เล่นแล้ว
iPhone ก็แพงเกินที่จะซื้อ
ก็
Android ก็ลองดู
เป็น สมาร์ทโฟนที่ที่อะไรความสามารถเทียบเท่าไอโฟนแล้ว
อ่าแล้วก็ถ้าใครคิดว่าจะไปพัฒนาระบบพัฒนาโปรแกรมหรือ solution อะไรบนมือถือก็ลองดูไอ้พวกนี้ผลักดันวงการใช่ไหม
อืม ใช่
อันนี้นะครับก็ไงตอนนี้ครับผมกาครับ
ผมโมเล็กครับ
ก็ลาไปก่อนแล้วกันหวังว่าคงได้ความรู้เพิ่มขึ้นกับตอนพิเศษตอนนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ